สวัสดีทุกคนสวัสดี ขณะนี้ อยากจะมาพูด เกี่ยวกับ พวก น้ำเหล็กไหล น้ำเหล็กไหลอ่ะ มันคือเรื่องงมงาย รู้ไหม ทุกคน ยังไงก็สู้ยาปัจจุบันไม่ได้หรอกนะ เข้าวัดแปดวัดเก้าวัดก็ไม่ช่วยให้หายได้หรอก อย่างมงายมากนักทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวให้พวกมารมันหลอก น้ำเหล็กไหลอ่ะไม่ช่วยอะไรนะ มันเป็นแต่ยาพิษ รู้ไหมมันเป็นแต่ยาพิษอ่ะ ถ้าคน ถ้าคนคิดไม่ดีอ่ะ น้ำเหล็กไหลก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก <laughs> จริงๆนะ อย่าอุปอย่า <coughs> อย่าอุปโลกให้มากนักเข้าใจเปล่า <laughs> พูดยังไงก็ขำนะ พวกลัทธิจอมปลอมเนี่ย <laughs> ฮะ หมอหมอดูอย่าพูดนะ ว่า ว่าฉันล้อเล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ใช่ว่าฉันลบหลู่นะ หืม ถึงฉันไม่เชื่อก็จริง ฉันก็ไม่อยากพูดเยอะหรอก หืม <laughs> อย่ารู้เยอะมากนะหมอดู อย่ารู้ให้มากนะ ไม่เชื่อคนลองคุณลองมากินน้ำเหล็กไหลนี่ดูสิ ว่ามันหายไหม <laughs> น้ำเหล็กไหลมันก็คือน้ำเปล่านั่นแหละ โธ่ มันไม่ใช่น้ำวิสงวิเศษอะไรหรอก ฮะ เข้าใจนะว่าอยากหาย เราหายด้วยยาดีกว่า ดีไหม หายด้วยธรรมะได้หายด้วยธรรมะจะดีกว่าไหม ฮะ ธรรมะคือยาวิเศษนะจะบอกให้ หืม เป็นยาวิเศษนะจะบอกให้ ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าน้ำ ยิ่งกว่าน้ำเหล็กไหลอีก น้ำเหล็กไหลก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก อย่าไปเชื่อมัน ไอ้พวกมารซาตานเนี่ย มันทำเพจมาอุปโลก มันคืองานของพวกมาร ฉันจะไม่เชื่อ <laughs> เฮ้ย คนนี้มันโง่จริงๆเลยนะ <laughs> ไปเชื่อน้ำไอ้น้ำเหล็กไหลเนี่ย ใครจูงจมูกเชื่อหมด ฮะ ใครจูงจมูกเชื่อหมด ถ้าอยากหายทำไมไม่เอาธรรมะรักษาล่ะ หืม โอ้ย มัน มันก็ <laughs> ไปพึ่งอะไรสิ่งพวกนี้ หืม สิ่งที่ สิ่งที่ ไม่เป็นความจริง อย่ารู้ให้ อย่าให้รู้ อย่ารู้มากนะหมอดู ว่าว่าฉันพูดอะไร อย่ารู้มากนะ อย่ารู้มาก <laughs> อย่ารู้มากนะ ว่าฉันพูดอะไร ฉันไม่ได้อยู่พุทธกับเธอแล้วนะ อย่ามาพูดกับฉันอย่างนี้นะ แค่นี้แหละ สวัสดี ค่ะ